สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้กลับมาพบกับนางสีดา วันนี้เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ว่านางสีดาจะมาเล่านิทานอะไรให้เด็กๆฟัง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องพญาคันคาก ณ เมืองชมพู พระนางสีดา มเหสีของพญาเอกราชผู้ครองเมือง ได้ให้กำเนิดโอรสลักษณะแปลกประหลาด คือผิวกายเหลืองอร่ามดั่งทองคำ แต่เป็นตุ่มตอเหมือนผิวคางคก คนทั้งหลายจึงขนานนามพระกุมารว่า ท้าวคันคาก ซึ่งคันคากแปลว่าคางคก เมื่อเติบใหญ่ขึ้น พระกุมารประสงค์จะได้พระชายาที่มีสิริโฉมงดงาม แต่พระยาเอกราชได้ห้ามปรามไว้ ด้วยทรงอับอายในรูปกายของท้าวคันคาก แต่ท้าวคันคากก็ไม่ย่อท้อ ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากพระอินทร์ ด้วยบุญบารมีที่มีแต่ชาติปางก่อน พระอินทร์จึงเนรมิตปราสาทพร้อมทั้งประทานนางอุดรกุรุทวีป ผู้เป็นเนื้อคู่ให้เป็นชายา ส่วนท้าวคันคากเองก็ถอดรูปกายคางคกออก ให้กลายเป็นชายหนุ่มรูปงาม พระยาเอกราชยินดีกับพระโอรส จึงสละราชบัลลังก์ให้ครองเมืองต่อ ทรงนามว่าพญาคันคาก พญาคันคากตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม มีเดชานุภาพเป็นที่เลื่องลือ จนเมืองน้อยใหญ่ต่างมาสวามิภักดิ์ แต่ก็ทำให้มีผู้เดือดร้อน คือพญาแถน ผู้อยู่บนฟากฟ้า พอมนุษย์หันไปส่งสวยให้พญาคันคาก จนลืมบูชาพญาแถน จึงแกล้งงดสั่งพญานาค ให้ไปให้น้ำในฤดูทำนา ทำให้เกิดความแห้งแล้ง ข้าวยากหมากแพง ชาวเมืองจึงร้องขอพญาคันคากให้ช่วย พญาคันคากจึงเกณฑ์กองทัพสัตว์ที่มีพิษทั้งหลาย ได้แก่ มด ผึ้ง แตน ตะขาบ กบ เขียด เป็นต้น มาต่อสู้กับพญาแถน จนพญาแถนต้องยอมแพ้ในที่สุด พญาคันคากจึงเริ่มเจรจาต่อพญาแถน ขอให้เมตตาชาวเมือง ประทานฝนมาตามฤดูกาลทุกปี พญาแถนแซงว่าลืม พญาคันคากจึงทูลเสนอว่า จะให้ชาวบ้านจุดบั้งไฟขึ้นมาเตือนพญาแถนก็เห็นชอบด้วย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกๆเดือนหกซึ่งเป็นช่วงฤดูทำนา ชาวอีสานจึงมีประเพณีบุญบั้งไฟ เพื่อบูชาพญาแถน เพื่อจะได้อำนวยความสะดวกตลอดฤดูเพาะปลูก เมื่อพญาแถนประทานฝนลงมาถึงพื้นโลกแล้ว บรรดากบเขียดคางคกที่เป็นบริวารของพญาคันคาก ก็จะร้องประสานกันเพื่อแสดงความขอบคุณต่อพญาแถน
Bee ผึ้ง Ant มด Toad คางคก
เป็นยังไงกันบ้างคะนิทานที่นางสีดาเล่าให้ฟังเด็กๆรู้สึกยังไงบ้างเอ่ยสนุกไหมเอ่ย นิทานเรื่องนี้ชื่อว่าอะไรนะคะมีใครจำได้ไหมคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ๋อชื่อเรื่องพญาคันคากแล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าคันคากในภาษากลางเรียกว่าอะไร ใช่แล้วค่ะเรียกว่าคางคกนั่นเอง แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าประเพณีบุญบั้งไฟเป็นประเพณีของภาคอีสานนะคะที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ยาวนานแล้วค่ะเพราะว่า มีประเพณีบุญบั้งไฟเพราะว่าอะไรนะคะมีใครจำได้ไหมเอ่ย เพราะว่าเราจะได้ขอฝนนะคะแล้วก็มีฝนไว้ทำนาในช่วงฤดูทำนานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่สีดาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย